ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการทำงานของตัวทวีจากการบริโภคนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะคะ ในการพูดถึงเรื่องที่ การแจกเงินดิจิตอลนะคะ หนึ่งหมื่น บาท แล้วบาง บางหน่วยงานเนี่ยก็มีการพูดว่าเราเนี่ยควรจะแจกเงินตรงส่วนนี้ให้เฉพาะคนที่มีรายได้น้อย ไม่ควรจะแจกทั้งหมด เป็นข้อสงสัยแล้วก็ถกเถียงกันค่อนข้างมากเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูกันค่ะว่าตัวทวีของการบริโภคเนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวทวีของการบริโภคเนี่ยเรามารู้จักสมการสมการหนึ่งกันก่อนนะคะ เราเรียกเขาว่าสมการรายได้ประชาชาติค่ะ โดยตรงส่วนนี้นะคะ สมการรายได้ประชาชาติเนี่ยก็จะเริ่มที่ y เท่ากับ c นะคะ บวก i บวก g นะคะ บวกวงเล็บ x ลบ m ถ้าเราเห็นสมการรายได้ประชาชาติยาวๆแบบนี้นะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าระบบเศรษฐกิจของประเทศนี้เป็นระบบเศรษฐกิจแบบเปิดนะคะ ซึ่งประเทศไทยเราเองเนี่ยแหละค่ะก็เป็นระบบเศรษฐกิจแบบเปิดนะคะ แต่ถ้าเป็นระบบเศรษฐกิจแบบปิดเนี่ยจะเป็นยังไง ก็จะไม่มีตรงส่วนนี้ค่ะ x ลบ m หรือว่าภาคต่างประเทศนะคะ แต่อย่างที่บอกเนาะว่าประเทศเราอะค่ะเป็นระบบเศรษฐกิจแบบเปิด เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมี x ลบ m หรือว่าภาคต่างประเทศกันอยู่นะคะ เรามาเริ่มต้นกันก่อนค่ะว่าตัว y นี่คืออะไรนะคะ y ก็คือรายได้ประชาชาตินะคะ ส่วนต่อมานะคะ ตัว C นะคะ ตัว C มาจากอะไร ตัว C เนี่ยก็มาจาก consumption ค่ะ หรือว่าการบริโภคนะคะของภาคเอกชนหรือว่าครัวเรือนนะคะ ส่วน I เนี่ยคืออะไรนะคะ I ก็คือ investment ค่ะ การลงทุนนะคะของภาคธุรกิจนะคะ ส่วนตัว G เนี่ยคืออะไรคะ G ก็คือ government นะคะ จาก government การใช้จ่ายของรัฐบาลค่ะ แล้ว X ล่ะคะ X คืออะไร X ก็คือ export ค่ะ การส่งออก แล้ว M นะคะ มาจากอะไร import ค่ะ การนำเข้า ดังนั้นนะคะ ทุกประเทศในโลกเลยค่ะ อยากให้รายได้ประชาชาติเนี่ยมีตัวเลขที่ขยับสูงขึ้นทุกปีทุกปีนะคะ นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจของประเทศนี้กำลังพัฒนาเติบโตค่ะ ดังนั้นถ้าเราอยากให้ Y เนี่ย เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็ต้องทำให้การบริโภคมันเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วการบริโภคที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันส่งผลยังไงนะคะ เรานึกกันง่ายๆค่ะ มีคนซื้อของเยอะ ของก็จะขายดี ของขายดีก็จะต้องลงทุนเพิ่ม ตัว I ก็จะเพิ่มตามค่ะ ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ตัว G หรือว่า government เนี่ยค่ะ การใช้จ่ายของรัฐบาลแทบจะไม่ต้องทำงานอะไรหนักเลยนะคะ แต่ในภาวะปัจจุบันนะคะ เศรษฐกิจปัจจุบัน ตัว G ต้องทำงานหนักนิดนึงนะคะ แล้วตัว G เนี่ยเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการทำงานอยู่สองรูปแบบนะคะ รูปแบบแรกค่ะ ก็คือการที่จะลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐาน หรือว่าสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้กับประเทศเนี่ยนะคะ แล้วเวลาตัว G เนี่ยเขาสร้างพวกนี้ค่ะ ถนนหนทางหรือว่าโรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลนะคะ หรือว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยเขาสร้างเองหรือเปล่า เขาไม่ได้สร้างเองนะคะ เขาก็เอาเงินเนี่ยแหละค่ะ จากภาษีของพวกเรานะคะ ไปให้ภาคธุรกิจเป็นคนก่อสร้างนั่นก็คือการลงทุนจะเพิ่ม แล้วเสร็จเวลาการลงทุนเพิ่มอะค่ะ มันก็ต้องจ้างงานเพิ่ม การจ้างงานเพิ่มเนี่ยก็ทำให้เงินในกระเป๋าของประชาชนนะคะ เพิ่มขึ้น พอเงินในกระเป๋าของประชาชนเพิ่มขึ้น ตัว C ก็จะเพิ่มค่ะ แต่วิธีการนี้เนี่ยอาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะคะ ตรงส่วนที่ว่ามันทำงานช้าค่ะ เพราะต้องรองงบประมาณแผ่นดินเป็นงวดๆไป ดังนั้นนะคะ อีกแนวคิดนึงนะคะ ก็คือการเพิ่มการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ตัว C เลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะ ว่าถ้าตัว C เพิ่ม ตัว I ก็จะเพิ่มตามมานะคะ ดังนั้นตัว Y ก็จะเพิ่มตาม ทีนี้มันก็จะทำให้รายได้ประชาชาติเพิ่มขึ้น ดังนั้นนะคะ เมื่อเราเข้าใจในพื้นฐานเบื้องต้นนี้แล้ว เรามาดูการทำงานของตัวทวีจากการบริโภคค่ะ แล้วเราจะได้มาเห็นภาพนะคะว่าที่เขาถกเถียงกันว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยทำไมถึงจะต้องให้เฉพาะคนบางกลุ่ม ทำไมถึงไม่ให้คนทั้งประเทศเท่ากันหมด เหมือนที่ประกาศมาในช่วงแรกนะคะ ทำไมมีบางหน่วยงานที่เขาเป็นหน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจโดยตรงเลยเนี่ย โดยเฉพาะหน่วยงานหลักๆ อย่างธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ถึงออกมาให้ข้อเสนอแนะอยู่ตลอดเวลา เรามาดูตรงส่วนนี้กันค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ ขอเริ่มต้นนะคะ โดยการแบ่งคนนะคะ ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆค่ะ กลุ่มแรกนะคะ ขอเรียกเขาว่ากลุ่มผู้มีรายได้น้อยค่ะ กับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ขอเรียกเขาว่ากลุ่มผู้มีรายได้ปานกลางนะคะ ขอโทษทีนะคะ ได้หายไป ราย รายได้ปานกลาง ค่อนไปทางสูงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมีการใช้จ่ายยังไงนะคะ ก่อนอื่นขอเริ่มที่กลุ่มคนมีรายได้น้อยก่อนนะคะ กลุ่มคนมีรายได้น้อยเนี่ยค่าแรงในปัจจุบันก็จะอยู่ประมาณสามร้อยกว่าในแต่ละจังหวัดไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะคะ ใช้ที่ค่าแรงเนี่ยอยู่ที่สามร้อยบาทเหมือนเดิมก่อนนะคะ แล้วสามร้อยบาทเนี่ยก็จะใช้ตัวย่อว่า วาย ดี นะคะ วาย ดี คืออะไรให้รู้จักคำนี้อีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือรายได้พึงใช้จ่ายค่ะ รายได้พึงใช้จ่ายเนี้ย ดังนั้นนะคะ เขามีค่าแรงอยู่วันละสามร้อยบาทใช่ไหมคะ วาย ดี ของเขาก็คือสามร้อยบาทค่ะ แล้ว วาย ดี ของปกติทุกๆคนนะคะ จะถูกแบ่งเป็นอะไร นึกง่ายๆค่ะ เมื่อเรามีรายได้ แน่นอนเลยค่ะ เราก็จะเอาไปจับจ่ายใช้สอยนะคะ นั่นก็คือการบริโภคค่ะ ตัว C แล้วถ้าเรามีเงินเหลือ เราเอาไปทำอะไรคะ เราก็จะเอาไปเก็บออมค่ะ คือตัว S หรือว่า saving นะคะ นี้ ทีนี้เรามาดูค่ะ คนที่มีรายได้น้อยกันก่อนนะคะ ขอขยับนิดนึงนะคะ ค่ะ เรามาดูในส่วนนี้นะคะ คนที่มีรายได้น้อย เขามีรายได้อยู่ที่สามร้อยบาทใช่ไหมคะ แน่ๆเลย ตัว C เริ่มต้นของเขาอะค่ะ เขาก็ต้องเอาไปใช้สำหรับการบริโภค บริโภคอย่างแรกของมนุษย์ทุกคนนะคะ ก็คืออาหารและเครื่องดื่มค่ะ เราคะเนคร่าวๆนะคะ ว่าอาหารมื้อนึงเนี่ยบวกน้ำอีกหนึ่งขวดเนี่ย ก็อยู่ที่มื้อละหกสิบบาทนะคะ เพราะฉะนั้น หกสิบ เราต้องทานกันสามมื้อนะคะ เราใช้จ่ายไปแล้วค่ะ สำหรับค่าอาหารประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว การที่จะไปทำงานได้ เราก็ต้องมีค่าเดินทางใช่ไหมคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วกันนะคะ สมมติว่าบ้านเนี่ยอยู่ที่อำเภอจอมทองนะคะ ต้องนั่งรถเหลืองมากัน โดยปกติเนี่ยรถเหลืองจากจอมทองมาในเมืองเชียงใหม่ ไม่รวมค่ารถแดงนะคะ คิดว่าเขาลงรถเหลืองแล้วเนี่ย เขาสามารถเดินไปทำงานต่อได้เลย ค่ารถเนี่ยก็จะอยู่ที่รอบละห้าสิบบาทค่ะ ไปกลับนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทค่ะ นั่นหมายความว่าเขามีค่าใช้จ่ายไปแล้วนะคะ สองร้อยแปดสิบบาท แล้วสิ่งที่เราจะขาดกันไม่ได้แล้วในปัจจุบันนะคะ เป็นปัจจัยที่ห้าของทุกๆคน นั่นก็คือเติมเงินมือถือค่ะ เหลือ ยี่สิบ บาทก็คงเติมเต็มไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใช้จ่ายไปหมดแล้วนะคะ สามร้อย ดังนั้นนะคะ ขอขยับอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน นั่นหมายความว่าไงคะ วาย ดี ของเขา ในสามร้อยบาทนะคะเราบอกแล้วว่าต้องแบ่งเป็น C กับ S ใช่ไหมคะ สามร้อยเขาก็บริโภคทั้งหมดทั้งสามร้อยค่ะแล้วเรายังไม่ได้พูดถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆเลยนะคะไม่มี saving หรือการออมเลยทีนี้เรามาดูคนอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างค่ะว่าคนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ กลุ่มที่มีรายได้ปานกลางค่อนไปทางสูงเนี่ย รายได้ของเขาปกตินะคะที่ ที่หากันได้เนี่ย วาย ดี ของเขาจะไม่ได้เป็นรายวันแล้วนะคะแต่จะเป็นรายเดือนค่ะ จะอยู่ที่ประมาณนะคะ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ ดังนั้นนะคะเรามาดูต่อค่ะ ปกติของมนุษย์ทุกคนนะคะ วาย ดี เนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะแบ่งเป็นการบริโภคและการออมนะคะแล้วคนกลุ่มนี้ค่ะเขามีแนวคิดยังไงต้องบอกเลยนะคะแนวคิดของคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เลยค่ะเขาจะคิดว่าสิ่งแรกเมื่อเขามีรายได้พึงใช้จ่ายเขาจะต้องเอาไปเก็บออมหรือการลงทุนนั่นเองนะคะเพราะว่าอะไรคะทำไมคนกลุ่มนี้ถึงคิดแบบนี้ โดยปกติเราเลยนะคะเรามักจะทำงานกันในระยะเวลาเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนี่คือช่วงระยะเวลาของการทำงานโดยเฉลี่ยของมนุษย์ปกตินะคะแล้วทำงานในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนี้ค่ะ เราเก็บออมไปเพื่ออะไรคะเพื่อใช้จ่ายในวัยเกษียณค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยอายุของคนนะคะเฉลี่ยโดยพื้นฐานก็เพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าเราทำงาน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเพื่อนำเงินไปใช้กับช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีอีกเช่นกันนะคะดังนั้นสิ่งแรกที่เขาคิดเขาก็จะคิดเรื่องนี้แหละค่ะเก็บออมไปในส่วนนั้นแล้วถ้าถามต่อว่าเขาเก็บออมประมาณเท่าไหร่ โดยค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่นะคะ เขาจะเก็บออมอยู่ที่ สามหมื่น บาทค่ะ ทำไมเขาถึงเก็บออมสูงขนาดนี้เขาคิดถึงเรื่องการลดหย่อนภาษีด้วยค่ะเรื่องการประกันสุขภาพนะคะเรื่องการลงทุนในกองทุนรวมต่างๆแล้วเขาเหลือเงินบริโภคอยู่แค่เท่าไหร่คะ สองหมื่น ค่ะ นั่นก็คือ วาย ดี ของเขานะคะในส่วน ห้าหมื่น เดี๋ยวเราเขียนตรงฝั่งนี้เป็น ห้าหมื่น แล้วกันนะคะเพื่อให้เห็นภาพนะคะ ทีนี้ถ้าเราดูแบบนี้ค่ะ เราอาจจะมองไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะเพราะค่าของเงินเนี่ยมันกำลังต่างกัน คนนึงเนี่ยรายได้น้อยอยู่ที่สามร้อยบาทอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเดี๋ยวเรามาปรับฐานกันค่ะ ปรับฐานให้เป็นเงินหนึ่งบาทเหมือนกันนะคะดังนั้นขอเริ่มที่ คนรายได้น้อยก่อนนะคะในเงิน หนึ่งบาทของเขาเราจะทำยังไง เราก็เอาสามร้อยไปหารค่ะ ดังนั้นนะคะเงินหนึ่งบาทของเขาใช้เพื่อการบริโภคทั้งหนึ่งบาทค่ะ แล้วบวกศูนย์เข้าไปนะคะเพราะว่าฝั่งนี้หารออกมาแล้วได้ศูนย์นะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่ง คนที่มีรายได้ปานกลางค่อนไปทางสูง ถ้าเราทำให้กลับมาเป็นเงินหนึ่งบาทเหมือนกันนั่นก็คือเอา ห้าหมื่น บาทหารนะคะ ดังนั้นหมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าในเงินหนึ่งบาทของเขาอะค่ะเขาใช้เพื่อ การบริโภคไปแค่ ศูนย์จุดสี่ นะคะ แล้วส่วนใช้เพื่อ การออมนะคะ ไป ศูนย์จุดหก ดูนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงรายได้ประชาชาติกันไปรายได้ประชาชาติถ้าอยากให้มันสูงเพิ่มขึ้นเนี่ยตัว C จะต้องเพิ่มใช่ไหมคะดังนั้นหมายความว่ายังไงคะเงินหนึ่งบาท ของคนรายได้น้อยอะค่ะเขาใช้จ่ายหมดเลยหนึ่งบาท เขาเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้หมดเลยค่ะแต่เงินหนึ่งบาทของคนรายได้ปานกลางค่อนไปทางสูงนี่นะคะ เขาใช้จ่ายตัว C เพื่อการบริโภคแค่สี่สิบสตางค์ ดังนั้นเรามาดูต่อนะคะถ้าเติมเงินเข้าไปให้คนรายได้น้อยนั่นหมายความว่าไงคะเขาก็จะเอาไปใช้จ่ายเต็มจำนวนค่ะหนึ่งบาทเหมือนเดิมเลยนะคะเขาจะใช้หมดค่ะ ให้ไปนะคะ หนึ่งบาท ก็ใช้อีก หนึ่งบาทค่ะ แต่สำหรับคนรายได้ปานกลางค่อนไปทางสูง หมายความว่าไงคะถ้าเขาได้เนี่ยเขาก็จะแบ่งเงินหนึ่งบาทของเขาที่ได้มาค่ะ เอาไปใช้เพื่อการบริโภค ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ยังเก็บออม ศูนย์จุดหก นั่นก็คือได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทมาใช้จ่ายแค่ สี่พัน ค่ะแต่เอาไปเก็บ หกพัน บาทแต่พูดแบบนี้เนี่ยอาจจะมีคนแอบแย้งนะคะว่าอ้าวก็ในเมื่อรัฐบาลเนี่ย ให้เงินเขาไปหมดแล้วเขาต้องเอาไปใช้จ่ายนะเขาเอาไปออมไม่ได้ วิธีการของเขาค่ะเขาจะทำยังไง เขาจะใช้แบบนี้ค่ะเมื่อเขาได้เงินมา เขาก็ยังใช้จ่าย สองหมื่น เหมือนเดิมนะคะเท่าเดิมโดยที่เอาเงินของตัวเขาเองอะค่ะเก็บเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วเอาเงินของรัฐบาลเนี่ย มาใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาทค่ะ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ใช้เพิ่มเป็น สามหมื่น นะคะ อันนี้คือวิธีการที่เขามักจะคิดและเป็นแนวคิดนะคะ จากที่เรามองเห็น แต่ส่วนคนรายได้ น้อย เนี่ย เขาจะใช้หมดเลยค่ะใน หนึ่งหมื่น บาท ดังนั้นนะคะ เงิน หนึ่งหมื่น ที่เขาได้ไปอะค่ะ เขาจะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเกิดการหมุนของวงรอบเงินทั้งหมดค่ะ อย่างที่บอกเมื่อมีคนใช้จ่ายนะคะ การบริโภคเพิ่มขึ้น ของก็ขายดีขึ้น เมื่อของขายได้มากขึ้น ก็ต้องผลิตเพิ่มขึ้น และผลิตเพิ่มขึ้น ก็ต้องลงทุนเพิ่มขึ้น นั่นก็คือการทำงานของตัวทวีการบริโภคนั่นเองค่ะ จึงเป็นเหตุผลนะคะ ที่ทำไมเวลา มีนโยบายอะไร มักจะเลือก ใช้จ่ายหรือว่าเลือกให้เงินนะคะ กับคนที่มีรายได้น้อย มากกว่าคนที่มีรายได้ปานกลางค่อนไปทางสูงค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ